สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยวผมมามาชมร้านพี่กุ้งกันนะครับ ว่ามีไม้อะไรมาใหม่ ๆ บ้างครับ แต่เห็นเห็นก็คือมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ พี่กุ้งสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่กุ้งขอเบอร์ติดต่อครับ
เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งห้าเก้าสี่ครับ
ครับหรือ
add
อ่า add ไลน์มาได้เลย
add ไลน์ก็ได้ครับหรือว่าจอครับ
หรือสแกนคิว อาร์ Code นะครับ ที่ต้นคลิปนะครับ ผมใส่ไว้ที่ต้นคลิปท่านใดสะดวกแบบไหนก็สามารถ add มาได้เลยนะครับ add มาดูต้นไม้เพิ่มเติมได้อ่าค่าส่งคิดยังไงครับเริ่ม
ค่าส่งเริ่มที่แปดสิบบาท
เริ่มต้นที่แปดสิบ
ครับ
บาทครับวันนี้
แต่ว่าถ้ามันมีซื้อหลายๆกระถางเนี่ยราคามันก็จะถูกลงค่าส่งเพราะเหมารวมได้
ครับผม ครับวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ก็ มี เอาเริ่มที่ช้อนเงินช้อนทองดีกว่านะ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะแม่ช้อนเงินช้อนทองเนี่ย
อ๋อตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่
เอาเจ็ดสิบบาทเอง
โอ้
อ๋อแปดแปดสิบแปด
แปดสิบ
แปดสิบบาท
เราจำผิดราคานี่แปดสิบบาทช้อนเงินช้อนทอง
ครับเพราะว่า ทำบอนไซได้สวยเลยนะครับฟอร์มนี้
ต้องไปตัดแต่งถ้าทำบอนไซให้มันเตี้ย
ครับ
อันนี้ก็แปดสิบบาท
อย่างอินเดียด่างแปดสิบบาท
ด่างชมพูครับด่างชมพูมีสามกระถางมาแบ่งปันสามกระถาง แล้วก็จะมาข้างหลังสองร้อยห้าสิบอันนั้นเป็นฟอร์มต้นเลย
ครับฟอร์มกอ
ครับบามกอเลยไม้สวยตัวนั้นก็คือไว้ภายในก็ได้ขอให้มีแสงกันนั่นเอง
ครับ ครับ
ตัวนี้มะขามเทศด่าง
ด่างสวยมากครับ
สองร้อยนี่สองร้อยครับมะขามเทศด่าง
สองสองร้อยแล้วครับ
ครับสองร้อย
สองร้อยบาท
สูงแล้วเนอะนี่ราคาอยู่ที่สองร้อยบาท
ครับ สูงมากๆเลยนะครับสูง
อันนี้เป็นมุจลินด่าง เอ้ยมุจลินด่างอันนี้ด่างเหลืองเราเคยเอาด่างเขียวมาเนอะดอกเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ด่างอันนี้ดอกด่างเหลือง
ครับ ดอกชมพูเนาะพี่ตอนนี้
ใช่ดอกชมพูครับ
ดอกสีชมพูสวยๆเลยนะครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบเนาะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นวาสนาราชินี ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
ราคาดีมาก เนี่ยผมชอบตัวนี้สะดุดตามาก
ตัวนี้คือ
อ่ากระเทียมเถา
กระเทียมเถา
อ๋อ สวยมากครับ
ร้อยห้าสิบได้ไหมตัวนี้
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ได้ค่ะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับกระเทียมเถาคือเป็นเป็นไม้เลื้อยตัวนี้เป็นไม้เลื้อย
ดอกจะสีม่วงเข้มกว่านี้ อันนี้คือบานมาสามวันแล้ว
ตอนแรกเขาจะเข้มกว่านี้เนาะครับ
ใช่ใช่
เนี่ยครับ ดอกตุมๆเขาจะเข้ม
มันมีดอกอยู่จะเข้มกว่านี้ที่บานมาหลายวันแล้ว
ครับสวยมาก
ตัวนี้ก็ให้ดอกสวยอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราไปดูในในในสวนเนาะสวน
สนเกวเรีย ครับ
อันนี้เก็บ
เกวาเรียอันนี้เป็นลองจอน ดอกประมาณนี้เลยเนี่ยเขากำลังจะออกอีกเพียบเลย
สวยมากครับ
ลองจอนอันนี้ก็ถางละหกร้อย
หกร้อยบาทนะครับไซส์นี้
ครับหกร้อยแบ่งปันกันปกติเราขายในเฟซแพงขายแพงกว่านี้
ครับ
อันนี้เราเอามาแบ่งปันที่ตลาด
สูงประมาณหนึ่งเมตร
ได้ประมาณหนึ่งเมตรครับไซส์ไซส์พอดีจัดส่งครับ
ครับหนึ่งเมตร สวยมากครับ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้
กระถางละร้อย
อะไรนะลืมชื่อ
อ่า
โรสแมรี่
เออโรสแมรี่อันนี้โรสแมรี่
ทำกับข้าวดอกสวยนะคะดอกสีม่วง
กระถางละร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ
ยิ่งตัดยิ่งแตกชอบแดดตัวนี้
ครับ
แล้วก็จะมาอันนี้
เขียวสุรัตน์หรือว่า
เขียวสุรัตน์หรือว่าข่อยอินโดอันนี้อันนี้อยู่ร้อยห้าสิบ
คอยอินโด
ตัวนี้ครับถ้าเป็นฟอร์มกอสวยมาก
ยิ่งโดนแดดยิ่งสวย
ครับ ครับ
ตัวแม่เคยเห็นแล้วเนอะตัวแม่จะสวยเลย
ใช่ที่พาไปชมที่สวนพี่กุ้งนะครับสวยมาก
ครับ ครับ ตัวนี้จะสวยหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
กลาง
อันนี้กลาง
กลางด่าง
ต้นกลาง แล้วก็สิงหาโมรานั้นเท่าไหร่แม่ กลางนี่อยู่ร้อยห้าสิบนะครับแล้วสิงหาโมราเท่าไหร่ เอาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ครับตัวนั้น
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ป่าไม้โบราณนะครับ
ครับ ครับ ตัวนี้เป็น
รีเฟคเตอร์
เออ reflector ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งร้อยครับ
รีเฟกเตอร์ หนึ่งร้อยบาทครับ
reflector แล้วก็มาตัวนี้
นี่ครับไม้ขายดีของเราสวยมาก
บารมีเงิน เป็นเขาเรียกว่าสนาบารมีเงินอันนี้บารมีทองเนี่ยเงินทอง
ครับ
ครับ
ตัวนี้สีทอง
ลายสวยดีเหมือนกัน
สามร้อย
แต่
ตัวนี้สามร้อยบาท
เฉพาะตัวนี้สามร้อยเพราะมันหายากนี่หายาก
ครับ
อันนั้น
อันนี้อยู่สองร้อยครับ
ตัวนี้สองร้อยบาทครับ
ครับบารมีทอง แล้วข้างหลังก็จะเป็นโชคเก้าชั้นที่วันนั้นเราไปดูแล้วลายมันยังไม่ขึ้นนี่พี่เอาไปไล่แดดเห็นไหมด่างสีชมพูเลยนะครับตัวนี้เป็นด่างหินอ่อน
ราคาดี ครับ
กระถางละห้าร้อยหมดกันสีชมพูพี่ก็ขายราคาเดียวกัน
โอ้อันนี้อันนี้สวยมาก
ขึ้นขึ้นชมพูหมดแล้ว
ตัวนี้ออกม่วง
ตัวนั้นก็ขึ้นชมพูแล้ว
ครับ ชมพูม่วงสวยมาก
ครับเพราะพี่ไล่แดดแล้วมันมันมันเริ่มมาแล้วสีชมพูเริ่มมาแล้ว
ห้าร้อยบาทครับ
พี่ ใช่สี่กระถางนี้กระถางละห้าบาทเท่ากันบางคนก็ชอบหินอ่อนหินอ่อนก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
แต่สีชมพูอ่ะพี่มันมีคือตอนนั้นที่เราไปมันยังไม่ค่อยออกชมพูแต่ตอนนี้ออกชมพูแล้วเนี่ยไปต่อไปก็เริ่มมีชมพูแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ถ้าให้โดนแดดไล่แดดจะออก ตัวนี้เป็นผักชายาเนาะชายาด่างครับ อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้เอา ห้าสิบบาทพอนี้แบ่งกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ
อันนี้เป็น ค้า ค้าอะไรนะแม่
ลืมชื่อ
เป็นโกลเด้นโมเสก
โกลเด้นนะโกลเด้นโมเสสใช่ใช่
Golden Mosaic ครับเท่าไหร่ครับ
กระถางละหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับสวยๆเลย
ครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะแม่
ตัวนี้เป็นว่าน
อ๋อนี่ไงลูกค้าน้องจิมอยากได้อันนี้กระถางสุดท้ายธรณีเย็น
ธรณีเย็นครับ
ธรณีเย็น
ดูลากสิ
แต่พี่เขาได้ติดต่อมาไหมครับ
ไม่เห็นติดต่อเลย
ไม่เลยอันนี้คือรากเขายาวๆอย่างนี้
ครับ
ธรณีเย็น
เลยธรณีเย็น
อันนี้ราคาพิเศษเลยนะคะแล้วก็ถางสุดท้ายด้วยให้ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะไม่ค่อยมี
ว่านธรณีเย็น
ตัวนี้เป็น บีโกเนียเนาะตัวนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าไม่ใช่ค่ะเขาเรียกอ่าเดี๋ยวก่อนนะคะ
ฉัตรสามกษัตริย์แต่มันเป็น
ฉัตรสามกษัตริย์ค่ะ
ครับ
เป็นตระกูลยูโฟเบีย
ยูโฟเบีย
ครับ
เป็นไม้แดด
เป็นยูโฟเบีย
ชื่อไทยว่าสับฉัตรสามกษัตริย์
ฉัตรสามกษัตริย์
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
เอาไปร้อยหนึ่งแล้วกันค่ะ
เอาไปร้อยก็ได้ครับ
ครับ แล้วก็มีลิ้นมังกรสวยๆแบบนี้เลยนะครับราคาเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนั้นอยู่หก
ปกติขายห้า
หกสิบบาท
หกสิบ
อ่า
หกสิบบาท
อยากให้เอฟอย่างอื่นแล้วก็เอาลิ้นมังกรไป <laughs> ถามได้นะคะมันอันนี้
หกสิบ
อันนี้แปลกดีอะพี่ชื่ออะไรครับ
ไม่แน่ใจแต่แปลก มีสองมีตัวมิ้น
อันนี้เขาเรียก อันนี้เขาเรียกอะไรนะแม่พ่ออ๋อเออเขา
อ่า ไอ้นั่นไงคะถุงเงินถุงทองตัวผู้
สวยเนาะพี่
อ๋อตัวผู้
ค่ะ
อ๋อถุงเงินถุงทอง
ตัวผู้
พี่กุ้งอันนี้เข็มอะไรคะ
ตัวผู้
เข็มเศรษฐีใหม่ตัวนั้นเข็มเศรษฐีใหม่
อ๋อเสร็จ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือเข็มชมพูไม่มี
อันนี้เราแบ่งกันอยู่ที่ร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้หายาก
ครับอุ้ยถูก
ถุงเงินถุงทองมันจะมีตัวผู้ตัวเมียแต่ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ตัวผู้จะเอาครับอยู่ที่ประมาณนี้
ครับ ราคาดีมากครับ
หลังแดงตัวนั้นฟิโลหูม้าหลังแดง
ครับพี่โลครับ เท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นอยู่ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีส้มเสี้ยวหรือว่าชมพูครับ
ครับส้มเสี้ยว เป็นเป็นส้มเสี้ยวส้มเสี้ยวด่างขาว
ครับ
ตัวนั้นก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้เป็นไม้จัดสวนตัวหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มที่เราตอนมาตัวนี้เรียก
ครับ
tree fern Japanese
ครับ
ตัวนี้เป็นเป็นไม้ที่ ยังหายากอยู่
ตัวนี้แล้วเท่าไหร่ครับ
ไอ้ tree fern เราขายเท่าไหร่ดี
Tree fern tree fern ขายอยู่สามร้อยค่ะ
ครับสามร้อย
สามร้อยบาทครับ
ตัวนี้เป็นเป็นไม้ฟอร์มจัดสวนนะครับฟอร์มสวย
ครับ
มันจะขึ้นเป็นพุ่มเลย
แล้วก็มีพี่โลอีกตัวหนึ่งครับ
อ่าน่าจะเป็นพราวมณีอะค่ะ
พาวมณี
ตัวนี้พามณีพามณีอยู
ที่อยู่
่เอาสองร้อยก็ได้ครับร้อยห้าสิบก็ได้
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
แบ่งกันครับ ตัวนั้นเป็นสนครับ
ส่วนนั้นก็ร้อยห้าสิบค่ะ
คล้าย คล้ายๆสนบลูเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีก
ครับ
ใบก็จะเป็นสี silver
ตัวหนึ่งคล้ายๆกันสีบูบู
สวยนะครับ
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ ตัวนี้นำเสนอเนอะเราเคยเห็นตัวนี้แล้ว
ครับ
ตัวนี้กุหลาบกุหลาบไทยตัวนี้มันเป็นสีขาว
ครับ
ตัวนี้ก็ถางละร้อยแต่ตัวนี้เป็นเป็นสีเหลืองเนี่ย
จะเป็นสี
อ๋อเป็น
นี่
เหลืองความต่าง
เหลืองก็มีนะครับ
ด่างเหลือง
พ่อไม่เสียบไฟอ๋อไฟดับ
ด่างเหลืองครับตัวนี้ด่างขาวด่างขาวอยู่ที่ร้อยนี่อยู่สองร้อยด่างเหลืองตัวใหม่
ครับ
ด่างเหลืองเพิ่งจะออกสู่สาธารณชน
ใบเขาจะต่างกันแล้วข้อข้อใบเขาจะต่างกัน
สองร้อย ครับ
ครับอันนี้อย่างสองร้อยนี่ยังยังยังหายากอยู่
นี่นะครับผม หนึ่งร้อยใช่ไหมครับตัวนี้หนึ่งร้อยตัวนี้สองร้อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีลิ้นมังกร
อันนี้เฮอริเคนแปดสิบบาท
ครับ แปดสิบบาทไซส์ใหญ่ครับ
ครับ
อันนั้นทอมีอันนี้ทอร์นาโดอันนี้เฮอริเคน
เอ่อ
อ๋อตัวนี้ฮอริเคน
ค่ะถ้าเฮอริเคนมันจะใบเล็กกว่าแต่ทอร์นาโดจะใหญ่
ครับ ทอร์นาโดแปดสิบใช่ไหมครับ
ครับแปดสิบ
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
อันนี้ร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
หนึ่งร้อยบาทแล้วก็
แบ่งกันอันนี้ก็เป็น
อันนี้งา
งาช้าง
งาช้างส่วนมากเขาจะเรียกงาช้างอะเนาะแต่มันอยู่ในตระกูลของญี่ปุ่นนะครับ
เป็นไม้มงคล
ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาร้อยห้าสิบพอ
ครับแล้วก็
สำริด
สำริดครับ
ครับ
สำริดมีหน่อด้วย
ลิ้นมังกรสำลิ้นมังกรสำริดเอาสองร้อยครับเพราะว่ามีสองหน่อ
ครับ
แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้เนาะ
เกล็ดกระโห้นะครับ
เกตกระโห้อันนี้เหลือแค่สี่กระถางเท่านั้นอันนี้ราคาพิเศษหนึ่งร้อย
กระถางละ ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทเหลือราคาพิเศษ
ครับ ถ้าเปลี่ยน
นอกนั้นก็จะเหลือแต่สองร้อยขึ้น
ถ้าเราเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วแล้วมันจะราคาขึ้นแต่นี้เราก็ขายราคาปกติ
ครับ ถ้าใครสนใจนะครับฟอร์มใหญ่ๆ
เหลืออยู่สี่กระถางเอง
ถ้าใครใครสนใจต้นใหญ่กว่านี้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็สามารถทักไลน์ไปได้เลย เพราะว่ามีจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับ
<laughs>
เกตกระโฮด่าง
เป็นไม้ในดวงใจแม่ค้า
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เรียกกันอะไรเนาะ
อันนี้มันเป็นอ่าโฮย่าล่ะค่ะจำไม่ได้
โหย่า
มีอะไรคุณโฮย่าแต่พี่พี่ก็ลืมชื่อนะตัวนี้ตัวนี้
ว่าชื่ออะไร
ครับ
เอา
เอาร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับ
ครับ ตัวนี้เป็น
ได้นะคะกระดับ
เป๋าตุงเศรษฐี
เป่าตุงครับ
นะคะ
ก้านป่องครับ
เศรษฐีก้านป่องค่ะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
ฮะ ร้อยห้าสิบเหรอคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อุ้ยตายรีบเอฟเลย
แบ่งกัน
จริงเหรอ <laughs> ผมคิดว่า
เมาส์อ่ะมันสามร้อยไม่ใช่เหรอ
อันนี้เราเราแบ่งปันกัน
ครับอ่า ราคาจัดโปรมากๆเลยนะครับ
อันนั้นเป็นพุทธ
อันนี้เป็นพุทธค่ะ พุทธกุหลาบ
พุทธกุหลาบเนาะ
ครับ
ค่ะพุทธกุหลาบด่างอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบด่างสวยมากเลยนะครับ
ครับ
ดอกก็สวยดอกเป็นเหมือนคาร์เนชั่นเลย
ครับ
ตัวนี้เป็นอีกตัวที่คนถามเยอะ
นี่เต้า
นี่ เจ้าหลวง
เต้าหลวง
คนถามมากเพราะฟอร์มเขาสวยฟอร์มเขาสวยใบเขาใบเขาแปลกอ่ะคือมีเท่าไหร่ก็หมดตัวนี้
สวยเนาะ ใบสวยมาก ครับ
ครับเอาอะไรนี้เอามาสองกระถาง
นี่แม่ค้าต้องรีบเอฟ
เรามาสองกระถางอันนี้เราขายอยู่สามร้อยเนาะใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่าฟอร์มเขาจะสูงพอสูงแล้วก็สวย
เพราะว่า
ครับ
นี่มาสองกระถางเท่ากันราคาเดียวกัน
มีสองกระถาง
นู่น
ครับ
นะครับ
ค่ะตลาด
สามร้อยเหมือนกันนะครับ
ใช่ราคาเดียวกัน
สามร้อยบาทนะครับ
เข็มนั่นก็เอาแล้วนะคะ
เข็มชมพูน่ะเหรอ
ค่ะเดี๋ยวพี่ห่อให้
ตัวนั้นเป็น
สาวเชียงราย
สาวเชียงรายตัวนั้นสาวเชียงรายเป็นโกศล
ครับ
ที่ลายสวยอยู่ตัว
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนั้นก็ถางละร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบไซส์กระถางสิบนิ้วนะครับ
สาวเชียงราย
อ๋อเอา
สวยๆเลย
อันนี้เป็นชมพูอีกตัวหนึ่งเข็มชมพูเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นตัวใบบิดเนาะใบมันก็จะ
ถูก
ครับ
บิดบิดเนี่ย สวยเหมือนกันดอกเขาสวยคือดอกเขาจะมนมนดอกเขาจะไม่นั่น เราเรียกเข็มชมพูแต่ชื่อเฉพาะของเขาเขามีอยู่
ครับ
ต้องไป search ดูตัวนี้
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เท่ากันตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบตัวนี้ก็เป็นเศรษฐีตัวหนึ่งเป็นเข็มเศรษฐีใหม่
สวยมากครับ
ดูดูดูสังเกตดูที่ดอกเขาดอกเขาจะมีสองสีเนี่ย
สวย
อยู่ได้นานนะครับตัวเดียวกันครับแต่ว่าคือเวลาเขาจะโรยแล้วเขาจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเริ่มใหม่ๆเขาจะเป็นสองสีแบบนี้
อันเดียวกันใช่ไหมพี่ อ๋อครับ
สีส้มกับสีแดงขอบแดง อยู่ในกระถางละร้อยห้าสิบ
มืดนิดนึงนะครับพอดีผมเปิดแฟลชนะครับ ถ้าใครต้อง
ไฟมันดับ
ข่าวไฟดับ
เนี่ยคือ ไล่ดอกไอ้ดอกเขาไว้ชอบแดดคือดอกก็จะประมาณนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเซลล์สองสี
ครับ
บางคนเขาเรียกเข็มสองสีนะแต่ว่าผมเรียกเศรษฐีใหม่ตัวนี้เศรษฐีใหม่ครับ
สวยมากครับ
กระถางละร้อยห้าสิบ
แล้วก็มาที่โกศลครับ
โกศลนี่เปลเปสุริยาครับ
ครับ
นี่อยู่หนึ่งหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
อันนี้กระถางละร้อยห้าสิบอันนี้คือเป็นเกลียวทองเกลียวทองแคะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเกลียวทองแคะคือลักษณะของเกลียวเขาก็จะชุดเล็กแคะไม่สูงฟอร์มเขาเตี้ยๆสูงเต็มที่ประมาณหกสิบถึงแปดสิบเซน
ครับ ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะมันเป็นกระถางใหญ่แล้ว
ครับ
ครับ อันนี้เป็นหมากนวล
หมากนวลด่างสวยๆเลยนะครับ
ครับหมักนวลด่างหมักนวลด่างอยู่สองร้อย
สองร้อยบาท
ครับสองร้อยบาทก็คือมันมีสองต้นอ่ะ
ครับ
ก็เท่ากับประมาณต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับแล้วก็มี
ไอ้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ มันเนาะเราเคยเห็นมันเหลืองแล้วนี่เป็นมันขอบขาว
มันสำปะหลังด่างขาวหายากนะครับ
ครับมันสำปะหลังด่างขาว เพราะปกติเราเห็นด่างเหลืองเนาะ
ใช่ครับถ้าด่างเหลือเป็นทั่วไป
ด่างขาวนี่ยังแพงอยู่
ครับ
ครับยังแพงอันนี้อยู่สักกระถางละสองร้อย
สองร้อยบาทครับ
ครับ ยังแพงอยู่ก็มีมาประมาณนี้ชะอมเราไม่ได้ส่ง
แล้ว อ๋อ ไม่ส่งใช่ไหมครับ
ชะอมไม่ต้องไรแล้ว
เจ้าโอ
อ๋อชะอมไม่สุก
ไม่ไม่ส่งเราไม่ได้ส่งเราเอามาขายแบ่งปันกัน
ครับ ครับถ้าใครสนครับถ้าใครสนใจไม้ร้านพี่กุ้งนะครับก็สามารถ
ก็มีประมาณนี้ ครับ
add ไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณเช่นกันครับ
จอนถ่าย หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้